ดีค่ะบีเกิลบ้านรักษิตนะคะ วันนี้เราจะมาให้อาหารน้องๆนะคะ ก็คือจะมีเป็นระโยคานินบดนะคะ บวกกับนมแพะ อันนี้เด็กๆที่ใส่ปลอกคอนะคะ ก็คือมีคนจองเรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วน น้องที่ยังไม่มีปลอกคอนี่ค่ะ นี่อุ้ย เลอะเลยเห็นไหมคะ
<laughs> เช็ดตัวเช็ดตัว
เดี๋ยวต้องเช็ดตัวกันใหม่เลยนะคะ ด้วยความหิวรอบนี้เป็นมื้อกลางวันนะคะ แต่ว่า
อันนี้ไม่ใช่อะไรนะครับอาหารเมื่อเช้ายังไม่ได้เช็ดตัวนะครับ
ไม่ใช่ค่ะ เมื่อเช้าเช็ดไปแล้วนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยคือน้องกินเมื่อรอบสายเพิ่มอีกค่ะ และเนี่ยยังไม่เที่ยงดีเลยค่ะ นางหิวอีกแล้ว
อืม
ก็คือตัวนี้แหละค่ะ ตัวป่วน หนึ่งตัวสุดท้ายนะคะ
หูติดพื้นเลย
หูติดพื้นแข็งแรงรับประกันความซนค่ะ แล้วก็ราคาเบา เบาค่ะ
แต่ส่วนที่เหลือที่ใส่ปลอกคอนี่คือ
ใส่ปลอกคอจองหมดแล้วค่ะ เด็กๆถูกจองหมดแล้ว เตรียมพร้อมย้ายบ้านวันที่1 กรกฎาคมนี้แล้วนะคะ
เรามีวัคซีนให้
เรามีวัคซีนรวม5โรคให้ค่ะ แล้วก็มีในส่วนของการถ่ายพยาธิให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็ดูเขาเรียกว่าอะไรคะ เช็คร่างกายก่อนส่งมอบให้กับลูกค้าค่ะ
แล้วก็จะมีสมุดคู่มือน้องด้วย <laughs> วิต
<laughs> นี่เห็นไหมคะ
ก
ไม่ค่อยจะป่วนเท่าไหร่เลยค่ะ รับประกันความป่วนแน่นอนเอาไปนะคะ
กินดีครับเราไม่ได้อะไรเกี่ยวกับเรื่องของต้นทุนเราอยากให้น้องออกไปในทุกคนที่ได้ไปคือได้น้องแข็งแรง
บางคนถามว่าทำไมบ้านเราถึงปล่อยน้องเบาจัง ก็คือเราอยากจะให้ได้เห็นความน่ารักของน้องในช่วงวัย 45 วันนะคะ ดังนั้นเราจึงอยากแบ่งปันให้ รับน้องๆไป เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
คือเรามาจุดสูงสุดแล้วอ่ะ เราก็เลยอยากแบ่งปันแล้วคราวเนี้ย
ใช่เด็กๆ
แต่คือการแบ่งปันไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายเพราะผ่าหมาทีนึงก็
ใช่ค่ะ
7-8 พันเนาะ
บางคนบอกว่าบีเกิลคลอดเองได้ ใช่บีเกิลคลอดเองได้ค่ะ แต่ภาวะการเสี่ยงในการคลอดเองก็มีนะคะ น้องบางทีเป็น
สภาวะของการคลอดยาก
ถูกสภาวะคลอดยากดังนั้น เพื่อความปลอดภัยของน้อง พอเราเห็นภาวะที่น้องคลอดเองไม่ได้แล้วเนี่ย เราจึงทำการส่งผู้เชี่ยวชาญก็คือสัตวแพทย์นะคะที่พอ
สบายกว่าสบายกว่าเพราะว่ามีตู้อบมีอะไรสบายกว่า
อาจจะมีต้นทุนที่สูงขึ้นค่ะ
สูงกว่าชาวบ้านหน่อย
แต่ว่าอย่างที่บอกว่าอยากจะให้เห็นความน่ารักของวัย 45 วัน เป็นช่วงน่ารักค่ะ 45 วันถึง 60 วันนี่จะเป็นน้องบีเกิลที่น่ารักมากๆ
อือฮึ
สามารถทักมาได้นะคะบีเกิลบ้านรักษิค่ะ
เราโพสต์ให้ดูตลอดตั้งแต่น้องเกิดยันตอนนี้เลยนะครับเพราะหูน้องจะพัฒนายาวขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ
ใช่ น้องเกิดเมื่อ วันที่ 18 พฤษภาค่ะ 18 มิถุนาครบ 1 เดือนแล้ว
รับรองว่าเอาไปกอดนี่เหมือนตุ๊กตาแน่นอน
เราให้น้องกินเราไม่ใช่ว่าให้น้องกินแค่เช้ากลางวันเย็นนะคะ เราให้น้องกินทั้งหมด5มื้อ มีเช้าสายเที่ยงบ่ายแล้วก็ตอนเย็นก็คือก่อนนอนค่ะ
ก็จะมีไข่แดงไว้ด้วยมื้อเช้ากับมื้อเย็น
ไข่แดงบดค่ะ
อือฮึ
ขยำกับข้าวนะคะ แล้วก็มีนมผสม แต่ถ้าเกิดลูกค้ารับไปแล้วเนี่ย มันจะเป็นช่วงที่น้องเริ่มเคี้ยวเป็นเม็ดๆได้แล้วค่ะ ดังนั้นจะง่ายขึ้นก็คือ สับ สับตับสับหมูไก่บดหมูบดอะไรไก่บดอย่างเงี้ยคือได้หมดเลยค่ะ
ไม่ให้กระดูกน้องนะครับขอความกรุณาไม่ทำร้ายน้องทางอ้อมนะครับเราจะไม่ให้กระดูกน้องทานเลยนะครับเพราะว่าเรื่องระบบลำไส้ของบีเกิลนี่น่าอันตรายมากอย่าพยายามให้กระดูกไก่นะครับเพราะว่ากระดูกไก่เนี่ย กระดูกไก่ที่ต้มแล้วหรือปรุงรสแล้วเนี่ยมันจะคมมากเลยมันจะมีผลไม่ดีกับสภาวะของกระเพาะน้องนะครับ ครับฝากไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับฝากบีเกิลบ้านรักษีด้วยนะครับราคาเบาหยองเลยครับเบากระเป๋าหยองเลยครับ สวัสดีอ้าวยังไม่ได้ให้ดูตัวที่ ตัวนั้นเลยอะ <laughs> ตัวนี้ตัวเลอะๆนี่ยังไม่มีปลอกคอนะครับ ควาย
บีเกิล2สีเลมอนค่ะเพศเมียนะคะกินอิ่มตัวละมากกินเก่งมากค่ะแล้วก็ป่วนที่สุดเขาเรียกว่าเล็กพริกขี้หนูนะคะ นี่ค่ะหูยาวมาข้างหน้าสวยนะคะ อันนี้เราก็ทำการเช็ดตัวเพราะว่าน้องจะนอนกลางวันแล้วนะคะ บีเกิลบ้านรักษีนะคะเวลาที่รับน้องไปแล้วเนี่ยเราจะมีการถ่ายพยาธินะคะทั้งหมด แล้วก็รวมไปถึงมีวัคซีนรวม5โรคให้ด้วยราคาตัวนี้เบาหยองเลยค่ะ
แล้วก็สมุดคู่มือประจำตัวน้องนะครับ
มีการตรวจเช็คสุขภาพก่อนส่งมอบให้กับมือลูกค้านะคะคุณหมอจะเช็คให้ดูเลยว่าสุขภาพแข็งแรงยังไงนะคะ ไม่ต้องกลัวแน่นอนค่ะรับน้องไปยังไงก็แข็งแรงที่เราปล่อยในราคาเบาสบายนะคะเพราะว่าเราอยากจะให้เห็นความน่ารัก ของน้องในวัย 45 วันถึง 60 วันค่ะเขาจะคุ้นชินกับเจ้าของมากๆเลยนะคะ ไม่ดราม่านะคะแล้วแต่บ้านของแต่ละคนในการเลี้ยงน้องนะคะว่าแต่ละบ้านนั้นเขาเลี้ยงน้องแบบไหนกัน เลี้ยงไม่เหมือนกันแน่นอนค่ะ ดังนั้นแล้วแต่คุณลูกค้าจะพิจารณานะคะว่าชอบแบบไหน ถูกจริตบ้านไหนได้หมดเลยค่ะ ถ้าเกิดสนใจยังไงก็ทักแชทมาได้เลยนะคะ บีเกิลบ้านรักษิค่ะ
มันต้องมีคนเกลียดขี้หน้าเรามั่งอะไร